สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ มาทักทายกันคือเก่าครับผม หลังเลิกงานครับว่างๆครับผม ทักทายกันก่อนนอนครับ เป็นจะได้เนี่ยครับเช่าเลี้ยว ครีเอเตอร์มือใหม่ และมือเก่าครับผม ส่วนมากมือเก่ามันก็อยู่โตนะครับเนาะมันก็สบายแล้วล่ะครับมันก็ว่างคลิปแน่บ่ว่างคลิปแน่ แต่มือใหม่ครับก็ต้องสู้ต่อไปครับ ตราบใดที่ว่า บ่ทันผ่านการสร้างรายได้นะครับผม ก็มาให้กำลังใจคือเก่าครับ สู้ๆกันต่อไป บรรลุเป้าหมายแล้วบ่ครับ เป็นจั่งใดกันบ้างก็ ทักมาแชทมาเด้อครับเด้อ สอบถามได้ครับ จุดใดขาดตกบกพร่องครับผม ดันซอยกันครับสิได้ผ่านไวๆครับผม ขยันขยันเข้าไว้นะครับเด้อ สู้ๆกันไป สักวันมันต้องปังครับ ขยันลงคลิปเรื่อยๆครับผม คลิปสั้นคลิปยาวครับ เฮาบ่ฮู้ดอกครับว่ามื้อใดมันสิปังครับ คลิปใดมันสิโดน เฮ็ดให้หลากหลายรูปแบบนะครับ คลิปครับ คลิปตลก คลิปให้ความรู้ คลิปท่องเที่ยว ตามสไตล์ของเฮานั่นล่ะครับ ก็บ่ได้มีหยังมากมายหรอกครับ เฮากำลังลองเบิ่งคลิปใดที่ เป็นงานถนัดของเฮา คลิปใดที่เฮา ชื่นชอบ คลิปใดแปลกๆใหม่ๆครับ คนจะมักเบิ่งครับ ที่มันบ่จำเจนะครับ ส่วนมากก็คนมักคลิปตลกครับ มันคลายเครียดดีครับ เบิ่งแล้วคลายเครียด คนเฮาเลิกงานมา มาหาส่องมุงคลิปหมู่นะครับเนาะ อยากหัวเราะอยากหยังก่อนนอนครับผม เทื่อเจองานซีเรียสเครียดๆมาหมดมื้อนะครับเนาะ พ้อคลิปตลก พอได้มีจิตใจกระชุ่มกระชวยครับผม หรือว่าคลิปที่ว่า แบบ สร้างแรงบันดาลใจนะครับ คลิปให้กำลังใจกันครับผม จะจัดไปครับ ตามที่เฮาถนัดตามที่เฮาสะดวกนะครับ ขนาดคลิปเขาแตกกันเป็นสิบล้านเศร้าล้าน คลิปหนึ่งนี่แค่ว่างงูซื่อๆก็ได้เจ็ดสิบกว่าล้านแล้วครับ จังว่าภาษีดำมันก็ดันเอาดื้อๆครับ ของเฮาก็สักหมื่นแล้วครับมันตกปังคือกันละ ลงไปเรื่อยๆแล้วแต่ดวงแล้วแต่จังหวะคือกันครับของมันเนี่ย แล้วแต่ เอ ไอ ภาษีดันครับ แล้วก็จังสินะครับได้มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผม จะพึงท้อพึงถอยครับ บ่ใช่ปัญหาดอกครับการเฮ็ดคลิปเนี่ยครับ ตราบใดเรายังมีอินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ย คิดหยังบ่ออก คิดคอนเทนต์บ่ได้ก็เบิ่งแนวทางครับ หมู่เขาเฮ็ดเยอะแยะครับ คนเฮาก็เก่งบ่คือกันคือว่านะครับ บางคนถนัดเว้าก็เว้า ให้ความรู้ครับ บางคนถนัดเฮ็ดคลิปตลกก็ตลกไปตามสไตล์ไผมันคือว่านะครับ คนเฮาถนัดบ่คือกันนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ สู้กันต่อไปครับผม ไม่มีอะไรยากครับ ขอให้ลงมือทำครับผม สู้ๆดันๆไปด้วยกันครับผม ผมกะดาวเฮงๆรวยๆนะครับ หรือดาวดุยๆครับผม ก็ได้ให้มากำลังใจทุกๆคนนี่นะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เดี๋ยวก็อยู่ซื่อๆครับผม เพื่อสักวันเฮาปังมากครับ ขอให้ผ่านการสั่งรายได้ครับ ผ่านไปก็สบายแล้วล่ะครับบัดนี้ สู้ๆกันต่อไปครับรายได้เสริมเงินในอากาศครับผม เขาเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้ครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายดอกครับแวะมาทักทายครับคือฮอดทุกๆคนครับผม ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย เงินทองเหลือกินเหลือใช้ครับ จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ แชร์ไปหน้าฟีดเลยนะครับ ก็ให้ได้ให้หมู่พวกเบิ่งนำนะครับผม แรงบันดาลใจให้ทุกๆคนครับ สู้กันต่อไปครับผม แค่นี้นะครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม นี่ก็สามทุ่มกว่าแล้วครับแต่เวลาอันสมควรแล้วครับผม พักผ่อนครับพรุ่งนี้เช้าสู้กันใหม่ ฝากติดตามนะครับเด้อ ดาวดุยดุยครับผม บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ